ไปนั่งดีๆก่อนลูก โอเคอ่ะไปนั่งได้แล้วนะนั่งลงนั่งลงดีๆลูกสาวนั่งลง sit down sit down อัญญา อัญญา ดู
ไหลยักไหลยักไหล ทำได้ไหม ไหลยักไหลยักไหล ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อัญญาอยู่อย่างนี้ยักไหลยักไหลยักไหลยัก กระต่ายร้องไงคะ แล้วมดร้องไงมดร้องไงมดร้องไง หมาร้องไง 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 ไปไหนอ้วน ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ
เอา ไปไหน มาลูก
เหนียวอ่ะ อันนี้ที่